ความยากแต่ละวิชาไม่เท่ากันนะครับสายอำนวยการก็จะหนักในเรื่องของตัวคอมพิวเตอร์นะครับสายปราบปรามก็จะเป็นหนักในเรื่องของตัวกฎหมายนะครับ ในการสอบสายปราบปรามสายอำนวยการนะครับจะมีความเหมือนความแตกต่างกันอยู่บ้างใน detail นะครับทั้งสองสายสอบหกวิชาเหมือนกันนะครับจะเป็นคณิตศาสตร์ภาษาไทยภาษาอังกฤษเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับวิชากฎหมายแล้วก็วิชาความรอบรู้ทั่วไปนะครับหกวิชานี้จะเหมือนกันนะครับแต่ต่างกันเรื่องรายละเอียดของข้อสอบนะครับอย่างแรกเลยคือในบางปีสัดส่วนแต่จะไม่เท่ากันอย่างที่สองความยากแต่ละวิชาไม่เท่ากันนะครับอย่างเช่นนะครับสายอำนวยการก็จะหนักในเรื่องของตัวคอมพิวเตอร์นะครับเรื่องของ Word Excel นะครับหรือความรอบรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ช่างคอมนะครับสายปราบปรามก็จะเป็นหนักในเรื่องของตัวกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นหลักๆแล้วนะครับหกวิชาเหมือนกันครับแต่ไปแตกต่างเรื่องของความยากง่ายของแต่ละรายวิชาเป็นหลักครับหนังสือเล่มนี้นะครับสามารถใช้เตรียมตัวสอบได้ทุกสายงานนะครับไม่ว่าจะเป็นสายปราบปรามหรือสายอำนวยการและสนับสนุนครับจะมีคณิตศาสตร์มีภาษาไทยภาษาอังกฤษคอมพิวเตอร์กฎหมายและความรอบรู้นะครับแล้วก็เราจะมีเนื้อหาวิชาที่แยกเฉพาะในส่วนของปราบปรามนะครับที่เจาะจงชัดเจนเลยว่ามีความรู้เรื่องกฎหมายทั่วไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้ก็ครอบคลุมทั้งสองสายครับสามารถอ่านได้ของตำแหน่งเลยครับ